ช่างฝีมือแอร์รถยนต์ บริการซ่อมแอร์รถยนต์ รับเปลี่ยนหม้อน้ำโดยช่างผู้มีความชำนาญ ประสบการณ์สูง รับซ่อมแก้ไขดัดแปลงแอร์รถยนต์ทุกชนิด แอร์รถยนต์เย็นไม่ดี มีปัญหาเชิญมาที่นี่ครับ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  Suzuki Ertiga รถวิ่งไป 88,198 กิโลนะครับ แอร์เย็นไม่ดี แอร์เย็นไม่ดีครับ เราดูก่อนนะครับว่าสาเหตุเกิดจากอะไร Suzuki Ertiga นี่เป็น manual ธรรมดาธรรมดาครับ แต่ไม่ใช่เป็นดิจิตอลฟิลเตอร์แอร์ถอดมา สกปรกนะครับ สกปรก Suzuki Ertiga ดูแลน้ำยาเหมือนน้ำยาจะน้อยนะครับเหมือนน้ำยาหาย อาจจะมีที่รั่วครับ ข้างนอกมีที่รั่วไหมดูคอมเพรสเซอร์ก่อน คอมเพรสเซอร์ไม่มีอะไร เดี๋ยว ต้องตรวจเช็คด้วยครับ น้ำยาน้อยครับน้ำยาน้อย น้ำยาน้อย เดี๋ยว ว้าวว้าวโอ้โห ดูท่อน้ำทิ้งกัน ถอดยากนะครับ โอ้โห แน่นปึ๊กเลย ท่อน้ำทิ้งแน่นปึ๊กเลยครับ Suzuki Ertiga ครับ ตอนนี้คือน้ำยาแอร์น้อย ตอนนี้อุณหภูมิได้ 16 องศา 16 องศากับ 18 องศา คือน้ำยาแอร์น้อยครับน้ำยาแอร์น้อย เดี๋ยวจะลองเติมน้ำยาให้พี่เขาไปใช้ดูก่อนนะครับ ตอนนี้น้ำยาแอร์น้อยมากนะครับ เติมยาให้แอร์พี่ไปใช้ก่อน เติมน้ำมันคอมด้วย เติมน้ำมันคอมด้วยครับ แล้วอะไรไปลมสักหน่อยจ้ะมีอะไรค้างวะ นี่เป็นกระปุกใส่น้ำมันคอมครับ กระปุกใส่น้ำมันคอม เป็นล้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 น เยอะเป็นล้น ไปลง 9 องศาแล้วครับ เติมยาไปลง 9 องศาแล้วตอนนี้ 9 องศาเท่ากัน ลง 8 องศาครับ 8.2 8.2 เท่ากันครับสองข้างเท่ากัน ลง 7 แล้วครับ 7.7 7.6 7.7 6.6 ลงเรื่อยๆครับลงเรื่อยๆตอนนี้พัดลมก็ทำงานแล้ว พัดลมไฮทำงานนะครับ มาดูหน้าเกียรติหน่อย หน้าเกียรติ200หน่อยๆครับ Low pressure 20 High pressure 200 หน่อยๆ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ ท่อเย็นแล้วครับ ท่อมีน้ำแล้ว ตอนมาไม่มีน้ำนะครับ ตอนมาน้ำแห้งแล้วครับตรงนี้ นี่ท่อมีน้ำแล้ว น้ำยาแอร์หายครับ เติมยาใช้ก่อน โอ้ ตอนนี้ 5 องศานะครับ 5 องศา 5.7 5.5 แต่แอร์ตัดแล้วครับ แอร์ตัดแล้ว 5.5 คอมเพรสเซอร์แอร์ตัดไปแล้ว โอเค 5 องศา 5.5 ลงเรื่อยๆครับ ลงเรื่อยๆ 5.5 5.7 เท่ากันนะครับ เกณฑ์เท่ากัน อันนี้ 5.5 อันนี้ 5.7 อยู่ข้างในนี่หนาวแล้วครับ ข้างในหนาวแล้ว ตอนมาได้ 20 องศาครับ ตอนมาได้ 20 องศา เติมยาเข้าไปได้ 5 องศาครับ Suzuki Ertiga 2019 นี่ปี 2019 ครับ